สวัสดีครับ ผมนายศรัณยู วงกอ นิสิตชั้นปีที่ 1 สาขา วิชาเทคโนโลยีการศึกษาและคอมพิวเตอร์ศึกษา มหาวิทยาลัยมหาสารคาม วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการลงโปรแกรม และก็วิธีใช้โปรแกรมเบื้องต้นนะครับ โดยโปรแกรมที่ผมจะสอนนั้นคือโปรแกรม Sony Vegas Pro 13 นะครับ โดยโปรแกรม Sony Vegas Pro 13 นั้น จะเป็นโปรแกรมที่ใช้ในการตัดต่อวิดีโอและตัดต่อเสียงนะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องไปโหลดตัวไฟล์จากเว็บนะครับ โดยผมจะมีลิงก์แปะไว้ข้างล่าง description นะครับ ให้ไป Download กันได้ พอ Download เสร็จแล้ว ไฟล์ที่จะได้นะครับ จะมีไฟล์อยู่ 2 ไฟล์นะครับ คือเป็นตัวของโปรแกรมนะครับ แล้วก็ไฟล์ crack นะครับ ครับสำหรับตัวโปรแกรม Sony Vegas Pro 13 นะครับ ระบบปฏิบัติการที่รองรับนะครับ คือระบบปฏิบัติการ Windows เป็น Windows 64 บิตนะครับ วิธีการดูว่า Windows ของคุณเป็น 64 บิต หรือ 32 บิตนะครับ ให้ไปคลิกขวาที่ My Computer นะครับ เลือก Property ครับ แล้วก็มาดูตรงนี้ครับ System Type นะครับ 64 บิต Operator System นะครับ ก็ในการลงขั้นแรกนะครับ ก็คือให้ดับเบิลคลิกที่ตัวโปรแกรมนะครับ ตัวลงโปรแกรม แล้วก็จะมีหน้าต่างขึ้นมาประมาณนี้นะครับ Welcome to the Sony Vegas Pro 13 นะครับ Install Wizard แล้วก็กด Next ไปครับ แล้วมันก็จะบอกให้เราว่า Download และ Install New Version นะครับ เราเป็น Download และไอ Install Version ปกติที่เรามีนะครับ โอเค ข้อตกลงอะไรมันก็ <coughs> กดยอมรับไปครับ แล้วก็กด next ต่อไป ตรงนี้ก็จะเป็นเลือก <coughs> พื้นที่ที่อยู่ของมันนะครับ อันนี้ให้ติ๊ก create shortcut the desktop นะครับ คือสร้าง shortcut ไว้ที่หน้าจอนะฮะ อันนี้จะเลือกใครจะเลือกไปลงไว้ตรงไหนก็ได้นะครับ ของผมเอาไว้ได้สิแล้วก็กด install แล้วก็รอครับ นานนิดนึง โอเคครับ หลังจากนั้นมันก็จะมีหน้าต่างขึ้นมาบอกว่า Vegas Pro 13 has been successfully installed นะครับ ก็กด finish ไป หลังจากนั้นให้เรามา crack นะครับ โดยการเข้าไปที่ โดยการที่ตอนแรกเราจะเป็นตัวไฟล์ RAR มานะครับ ให้เราดับเบิลคลิกแล้วก็ <coughs> แยกไฟล์มาก่อนนะครับ แล้วก็จะมี โฟลเดอร์โผล่ขึ้นมา แล้วก็จะมีตัวนี้ครับ ตัว crack ให้เรากด ให้เราเปิดขึ้นมาแล้วก็จะมีหน้าจออย่างนี้ขึ้นมานะครับ ถ้าใครเปิดไม่ได้ให้ก็ลอง run as administrator ดูนะครับ โอเค หลังจากนั้นก็กด patch ครับ รอสักพักแล้วก็กดออกเลยครับ แค่นี้ก็เป็น อันจบการ crack แล้วนะครับ แล้วก็ ไปทดลองการใช้โปรแกรมกันเลยนะครับ เปิดขึ้นมาหน้าต่าง Interface ก็ ประมาณนี้ครับ วิธีตรวจสอบว่า crack หรือยังให้เข้ามาที่ คลิกที่ Help นะครับ About Vegas Pro 13 ครับ ตอนนี้ Serial Number ID เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นอัน เสร็จสิ้น การติดตั้งนะครับ ส่วนวิธีการใช้งานนะครับ ก็จะมี หน้าต่าง เดี๋ยว ผมจะลองเปิดของ Pro 12 ดู ความแตกต่างระหว่างหน้าต่าง interface ของแต่ละเวอร์ชันนะครับ โอเคครับ อันนี้คือ ของ <coughs> อันนี้คือของ Pro 12 นะครับ ดูจากแถบต่างๆ อันนี้ของ Pro 12 ตัวนี้จะเป็นของ Pro 13 นะครับ คือ <coughs> แถบเครื่องมือต่างๆ ที่อยู่ด้านบนตรงนี้นะครับ มันจะย้ายลงมาด้านล่างนะครับ ของ Pro 13 มันจะย้ายมาอยู่ด้านล่างนะครับ ทำให้การใช้งานมันจะง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ส่วน หน้าต่างตรงนี้นะครับของ Pro 13 นะครับ จะออกแบบให้ดูสบายตา ในการเลือกใช้งานมากขึ้น อันนี้ของ Pro 12 นะครับ จะเป็น พวก เอฟเฟกต์ Transition อะไร พวก Video Effect ต่างๆนะครับ Media Generator พวกเนี้ย ของ Pro 13 จะออกแบบให้มันดูเรียบ ดูง่ายขึ้นนะครับ ประมาณนั้น สำหรับวิธีการใช้เบื้องต้นนะครับ ก็เป็นการใช้ตัดต่อวิดีโอตัดต่อไฟล์ภาพไฟล์เสียงอะไรพวกนี้นะครับ โดยการที่ให้กด new file ขึ้นมานะครับ อันนี้เป็นส่วนของหน้าต่างการตั้งค่าหน้าต่าง ของงานนะครับ โดยจะมีประเภทของ ขนาดวิดีโอของเรานะครับ ว่าเราต้องการจะเท่าไหร่ HDV อะไร ก็แล้วแต่จะเลือกนะครับ ก็พอเลือกแล้วก็จะมีกำหนดขนาด resolution ก็มีกำหนด frame rate ให้ตั้งปกติก็อยู่ที่ 29-30 นะครับ frame rate ปกติ ก็ ประมาณนี้แล้วกดโอเคไปเลยครับ เราก็จะได้หน้าต่างงานขึ้นมา แล้วจะเห็นได้ว่า ตั้งแต่ Sony Vegas Pro 10 ขึ้นมาจะไม่มี ตัวที่ เป็นตัว track วิดีโอ track audio มาให้นะครับ ให้เราคลิกขึ้นมาเพื่อสร้าง track audio และ track วิดีโอขึ้นมาเองนะครับ โดยการคลิกขวานะครับ แล้วก็ insert track วิดีโอ track ขึ้นมานะครับ ก็จะสามารถเอาวิดีโอมาลงได้นะครับ ซึ่งไฟล์วิดีโอที่ สามารถเอาลงได้ก็ เป็นไฟล์วิดีโอเกือบทุกไฟล์ครับ ยกเว้น FLV ครับ ก็เดี๋ยว จะลองเอาวิดีโอลงมาดูมาใส่ดูนะครับ ก็จะมี ตรงนี้ โอเค ก็ลงมาครับ นี่ ตัวนี้จะเป็นไฟล์วิดีโอนะครับ mp4 นะครับ โอเค นี่ครับ เราสามารถ ใส่ได้ครับ ก็จะมี ไฟล์วิดีโอขึ้นมา ประมาณนี้ครับ
อาจจะต้องการทิ้งพลังนั่นเองก็ได้นะ
เวลาเราต้องการจะตัดต้องการจะทำอะไรก็ จะมีปุ่มคีย์ลัดอยู่ก็คือกด S นะครับ มันก็จะเป็นการตัดส่วนของวิดีโอแยกส่วนออกไปนะครับ ถ้าเกิด เราไม่ต้องการให้มันได้ยินเสียงนะครับ เราก็ปิดเสียงมาเลยครับเนี่ยโดยการ ดูที่แถบด้านบนนะครับ ตรงนี้ เป็นแถบ เดซิเบลนะครับ ก็เลื่อนลงมาให้มันสุดนะครับ แล้วเราก็จะไม่ได้ยินเสียงนะครับ หลังจากนั้นถ้าเกิดเราต้องการที่จะได้เสียงตัวใหม่แบบจะเอาเพลงมาใส่เราก็ insert audio track ขึ้นมานะครับ แล้วเราก็ไปหาเพลงมา โอเค สมมติเพลงเราก็ใส่เข้าไปครับ แล้วก็จะเป็น
合図する。染み込んだこの温度がドアをノックした瞬間に溢れそになるよまだ見えない。目を凝らして望むそうだってあの日躊躇したノリから。
ก็ทำงานประมาณนี้ครับ ส่วน เรื่องเทคนิคอะไรต่างๆ มันมีเยอะ มากมายครับ ถ้าจะสอนในคลิปเดียวคงไม่ไหวนะครับ ก็จะมาพูดแค่นี้ครับ สำหรับผมก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมวิดีโอของผมจนตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ ก็ สำหรับผมก็สวัสดีครับ
Blame me like boy, you're never gonna get me. You're just lucky that you met me. I'll make sure you don't forget me again. And I don't.